พี่ชอตคะสำหรับเรื่องแรกของอมรินทร์ในปีนี้ไฟลวงเป็นยังไงบ้างคะสำหรับละครเรื่องนี้
วันนี้เราก็มาบวงสรวงละครเรื่องไฟลวงนะคะ เป็นเรื่องแรกของปีนี้ของช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ก็เป็นดราม่านะคะ แล้วก็ฟังชื่อก็คงรู้แล้วว่ามันมีความร้อนแรง ก็โลกสมัยนี้ค่ะ ทุกอย่างก็เต็มไปด้วยการหลอกลวงงั้นก็คงจะเป็นเรื่องราวของความหลอกลวง ทั้งในเรื่องของความรัก แล้วก็ในเรื่องอื่นๆ ที่ตัวละครทุกตัวต่างก็ตั้งใจมาหลอกกัน เราจะไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครเป็นคนหลอก ใครเป็นคนดี ใครเป็นคนลวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความซับซ้อนยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้
ก็ก็อย่างที่บอกค่ะว่าบางทีเราก็ไม่รู้นะว่าว่ามีใครจะมาหลอกอะไรเราบ้าง เช่นเดียวกันกับคนดูละครเรื่องนี้ก็จะดูไปแล้วก็ต้องคิดตามไปด้วยว่า ตอนนี้ใครกำลังหลอกใครอยู่ ใครคือคนที่พูดความจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของความรักนะคะ บางทีคนเราก็มีความซับซ้อน แล้วก็มีความหลอกลวงในเรื่องของความรักกัน บางทีไม่รักก็บอกว่ารัก บางทีบางคนรักแล้วก็แกล้งบอกว่าไม่รักก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากนอกจากความสนุกแล้วแฟนๆจะได้อะไรกลับไปบ้างครับกับในเนื้อเรื่องของเราครับ
ละครของเชนสองห้าหกหนึ่งก็ยังคงคงเอ่อความเป็นละครของชีวิตจริงนะคะ โดยเฉพาะยิ่งละครที่อมรินทร์เราตั้งใจที่จะทำให้ทางอมรินทร์มีละครที่เมื่อคนดูดูแล้วสามารถที่จะเอาไปคิดแล้วก็ไปใช้ได้ในชีวิตจริง บางทีเราอาจจะเป็นตัวละครตัวใดตัวหนึ่งในในเรื่องนี้อยู่ก็ได้ อาจจะกำลังรับบทเป็นคนใดคนหนึ่งในเรื่องนี้อยู่ก็ได้
ค่ะอย่างพี่สิริล่ะคะทำไมเลือกละครเรื่องไฟลวงเป็นเรื่องแรกของปีสองห้าหกหกเนี่ย
ก็จริงๆ อย่างที่พี่ชอตพูดนะครับ ก็เป็นละครแนวดราม่าแล้วก็สะท้อนจริงๆต้องต้องขอบคุณคุณโสภีพรรณรายนะครับ ที่เป็นเจ้าของบทประพันธ์ ซึ่งบอกว่าถึงแม้ละครบทประพันธ์นี้แต่งแต่งมานานแล้ว แต่ว่ายังสามารถใช้กับชีวิตในปัจจุบัน ซึ่งวันนี้ทุกคนก็เคยเจอเรื่องการหลอกลวง น่าจะเจอกันบ่อยๆ <laughs> นะครับ ก็วันนี้ละครเรื่องนี้ก็น่าจะสะท้อนสังคมในปัจจุบันนะครับ อย่างที่พี่ชอตพูดนะครับว่าวันนี้มันมีเรื่องของความหลอกลวงค่อนข้างเยอะ แล้วก็เรานำดูเรื่องนี้แล้วไปปรับใช้กับชีวิตนะครับ จะได้รู้ว่าเรื่องความเป็นจริงชีวิตจริงเราเป็นยังไงบ้างนะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นละครลายเซ็นของอมรินทร์เลยนะคะที่เป็นแนวดราม่าเข้มข้นประมาณนี้ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าละครที่เราทำกับพี่ชอตเนี่ยเราพยายามทำหลายๆแนวนะครับ แต่ว่าแนวแนวที่คิดว่าน่าน่าจะถูกต้องตาต้องใจผู้ชมของเราน่าจะเป็นแนวดราม่าซึ่งเลยก็เลยเราเปิดเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกสำหรับปีนี้ แต่จริงๆละครเรามีทุกแนวนะครับ แล้วก็เราพยายามเจาะกลุ่มลูกค้ากลุ่มคนดูของเราให้ได้ให้ได้หลากหลายมากที่สุดนะครับ
คาดหวังยังไงบ้างคะกับละครเรื่องนี้
โอ้โหคาดหวังยังไงจริงๆเราก็
คาดหวังสูง ระหวังระหวังทุกเรื่องระวังทุกเรื่อง
เราคาดหวังทุกเรื่องอยู่แล้ว
ไม่ไม่มีเรื่องไหนไม่หวัง
นะครับ แล้วยิ่งยิ่งเรื่องนี้เราได้ดารานักแสดงโอ้โหรุ่นใหญ่โอ้โหมากฝีมือนะครับ ต้องขอบคุณ
หมายถึงพี่ดูหมายถึงพี่ดู กับพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเงียบๆเลยนะ
ก็ต้องขอบคุณดารานักแสดงทุกท่านนะครับที่ที่ให้เกียรติกับทางอมรินทร์นะครับมาร่วมงานกับเราเป็นครั้งแรกนะหลายๆหลายๆท่านเลยนะครับก็ดูจากชื่อดาราก็น่าจะบ่งบอกแล้วว่าละครเรื่องนี้แซ่บแค่ไหนนะครับ
พี่ตุ้มคะที่พูดอย่างกระแสตุ้มคาดหวัง ทัดกระแสจะมีมีมจะมีแบบไวรัลอะไรในละครเรื่องนี้
จริงๆละครของอมรินทร์เนี่ยเวลาที่เราเป็นดราม่าเยอะๆนะคะกระแสมาแน่นอน แล้วก็แอบเห็น teaser หน่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่ามีมคงมาเยอะนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีมีมี นักแสดงที่มากฝีมือเพราะฉะนั้นกระแสต่างๆเหล่านี้เราคิดว่ามากับละครเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องแรกของอมรินทร์ด้วยเช่นกันค่ะ
ขออนุญาตถามพี่เอสนะครับผมกับการที่ cast นักแสดงสำหรับเรื่องนี้นี่คือพี่เอสทำยังไงบ้างครับ
เชิญ
เลือกยากไหมครับพี่เอสขา
หนักใจไหม
คือ ทุกๆ ครั้งจริงทำงานก็ไม่ใช่พี่คนเดียวนะครับ <laughs> ก็ก็ในทีมงานของเชนสองห้าหนึ่งทุกๆคน คือทุกๆ ครั้งที่ทำการ cast นักแสดงสิ่งที่เราคำนึงมากที่สุดคงเป็นเรื่องของความเหมาะสมครับ แล้วก็ที่สำคัญคงเป็นเรื่องของฝีมือนะครับ ทุกๆ ครั้งที่ทำละครเราเราต้องการคนเก่ง เพราะว่าเราก็อยากให้คนนักแสดงที่มาถ่ายทอดบทบาทเนี่ยที่เราตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เราว่าก็เป็นทีมนักแสดงที่ที่ที่ว่าดีที่สุดสำหรับไฟลวง ใช่ครับ ก็ต้องขอบคุณ คือมันก็จะมีอย่างที่เห็นนะครับ มีหลากหลายเจน หลากหลายคนที่ไม่เคย ร่วมงานกัน ที่ว่ามันเป็น combination ใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำไรของคนดู แล้วก็เป็นความแตกต่างของละครของช่องอมรินทร์ทีวีด้วยครับ นะพี่โอครับผู้กำกับครับนะ
เป็นไงบ้างคะละครเรื่องนี้
ก็อยากให้ดูกันนะครับเพราะว่า
เรื่องใหญ่
ตั้งตั้งใจทำกันมาก แล้วก็ผมว่าเรื่องนี้สนุกมีความแซ่บแล้วก็มีความสนุกมีความดราม่าของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ
จะมีแบบว่าไวรัลไหมอย่างรอบที่แล้วก็คือ
สร้างตำนานไว้
ปีนี้กับเรื่องนี้จะมีอีกไหมครับ
ไม่แน่ใจว่ามันจะโดนหรือเปล่าครับ
ในแง่ของคำ
ใช่ในแง่ของคำ
คือบางทีอย่างตอนที่อะไรนะไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่เราก็ไม่ได้คิด
เราไม่ได้คิดเลย
แล้วก็ละครก็ไปตั้งนานแล้ว
ใช่นานมากแล้ว
มันแบบนี้มันกะเกณฑ์อะไรไม่ค่อยได้
เอาเป็นว่าขอให้มาแล้วกันครับอะไร
ครับ ก็ได้ใช่
บรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างครับพี่โอฟาดฟันกันขนาดไหนฮะ
คือโอ้โหเดือดเนาะแต่ละคู่แต่ละแบบว่าแต่ละตัวละครทุกคนแบบว่าพลังกันเหลือเฟือเหลือเกินซัดกันแบบ นะแต่เวลาทำงานเราก็สนุกสนานที่ฮากันไปแต่เวลาเข้าฉากก็
ฟาดฟันกัน
โอ้โห
ก็ฟัน
อยากให้ดูแล้วครับ
ทางนักแสดงนะคะ
เอาเชิญเลยครับ
นะคะเป็นยังไงบ้างกับ
เชิญเลยครับ
สามคนเลยสามคน
ครับเอ่อละครเรื่องนี้พวกเราก็ต้องใช้ กำลังภายในสูงพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราดราม่าเชื่อดเฉือนกันแทบทุกซีน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอ่อ คือสนุกมากนะฮะที่ได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับผมเชื่อว่าแบบมันเป็นมันก็ใหม่สำหรับทุกคนในนี้ในเนี้ย เรื่องเรื่องราวมันค่อนข้างเดือดพอสมควรเลยครับผม
ค่ะ คือเรื่องนี้อย่างที่พี่สนบอกค่ะ ทุกคนก็คือแบบว่าใส่อารมณ์กันไม่ยั้งเลยอะไรเงี้ยค่ะ ตอนที่ร่วมงานเนี่ยคือเราก็รู้สึกถึงแบบพลังของทุกๆคนที่แบบในการแสดงอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วค่ะ แซ่บแน่นอนค่ะ
ร้องไห้ไปกี่ฉากนะคะ
แทบจะทุกซีน
สงสารมาก
อะไรร้องไห้ทุกซีน
ร้องไห้ทุกซีนค่ะ
ใส่พลังเยอะไหมคะเรื่องนี้
เยอะมากค่ะ เชื่อว่าเยอะทุก เยอะทุกๆคนค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้แต่ละคนก็เหมือนแบบสร้าง background ของตัวเองขึ้นมา แล้วก็มาเจอกัน แล้วก็มาฉากกันในฉากค่ะ ซึ่งแบบเล่นแล้วรู้สึกว่ามันมันสนุกและเข้มข้นค่ะ
ก็เหนื่อยครับ แต่ว่ายากเหนื่อยเพราะยากแล้วก็ชอบงานยาก เพราะว่าเราอยากพัฒนาตัวเอง แต่ว่าก็โดนกระทำเยอะในเรื่องนี้ครับก็จะขอกำลังใจด้วยครับ
จ้ะ
อาบีตอบแทนหน่อย
ก็สนุกครับในกองสนุกมากแล้วก็ต้องขอบคุณให้เครดิตพี่โอนะฮะนะสอนทุกอย่างนะครับให้โอกาสทุกอย่าง
แต่ในกองสนุก
ในกองสนุก
ละครก็สนุก
ละครก็สนุกละครสนุกนะครับ แล้วก็จริง ๆ แล้วเชื่อเฉือนแทบทุกคนจะมีมีคนเดียวครับ มองสายตาหวานเยิ้มคนเดียวในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่เจอเลยครับ
พี่เปิ้ลมาเลยค่ะ
เชิญท่านประธาน
ไม่ได้สิคะ
คุณหมอคุณหมอคุณหมอ
พี่
เชิญครับคุณหมอประกอบ
พี่ดูคือตัวแบบว่าดำเนินเรื่องเลยนะคะ ไม่มีพี่ดูก็ไม่เกิดเรื่องนะคะ
สร้างเรื่อง
ทั้งสองคนนี้นะคะ
ยินดีอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับจารุณีสุขสวัสดิ์ครับ รอมาทั้งชีวิตเลยครับ
เช่นกันค่ะแต่ว่าพอเจอกันเรื่องนี้กลายเป็นว่าเขายกสมบัติให้ภรรยาน้อยหมดเลยค่ะค่ะเพราะฉะนั้น
จะเล่าจะเล่า
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ดีกันเท่าไหร่ค่ะในในในฉากค่ะทั้งทั้งที่เรื่องแรกที่ได้เจอกันควรจะ
คืออันนี้พ่ออันนี้แม่อันนี้ลูก
นี่ลูก
ลูกหนูอีกคนอยู่ไหน
ลูกอีกคน
นู่นนู่น
ค่ะค่ะค่ะ
ลูก
ค่ะแล้วลูกก็ไม่ได้สมบัติค่ะ
อย่าเล่าสิ
จบจบจบแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะแต่แต่แต่ภายใต้นั้นมีเรื่องอยู่เยอะแยะเลยค่ะ
เอ๊ะมันเป็นยังไงครับพี่
เดี๋ยวก็ต้อง
เอาทำไมเขาถึงเอาทำไมเขาถึงทำไมเขาถึงถูกประนามว่า
ผมรู้ว่าพี่อยากเล่า
แม่อีกนิดนึง
อยากให้ดูค่ะอยากให้ดูค่ะอยากให้ดูค่ะ
ครับก็เป็นเอ่อเป็นเรื่องแรกที่ได้มาร่วมงานนะครับ ก็ก็ยินดีมากผมกลัวจะบังข้างหลัง
อ๋อไม่เป็นไร
แล้วเรื่องนี้ก็เล่นเป็นเพื่อนกับพี่ดูนะครับ
จริงเหรอไม่เคยเจอ
ไม่ได้เจอกันมาตั้งสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็ได้มาร่วมงานกับน้องๆหลายๆคนด้วยนะครับ ก็สนุกสนานครับ
ยังไม่ได้เจอ
ยังไม่ได้เจอ
แต่เราถ่ายไปเยอะแล้วนะครับ ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
แล้วก็คงไม่ได้เจอใช่ไหมคะ
ของพี่ดูดีกว่า
เออ
เป็นครั้งแรกที่พี่ดูเล่น love scene
love scene
เออเป็นครั้งแรกที่ผมเล่นหนังอานะครับ เรื่องนี้แหละครับ คอยดูเอาแล้วกัน
ต้องดูไฟลวงเลยครับ
ใช่
คอยดูเอาแล้วกันนะครับ ผมจะพาเมียออกไปกินข้าวนอกบ้านช่วงเราถ่ายวัน
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ผมจะไม่อยู่บ้าน
สองคนครับเชิญครับ
เชิญเชิญ
เอ่อน้องพิมพ์ก่อนไหม
ได้ได้ได้
ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมกับเชงค่ะ แล้วก็ของอมรินทร์ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าได้เล่นกับนักแสดงที่เราแบบเห็นมาตลอด แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเนี่ยค่ะ อย่างทุกทีก็คือจะโดนตบโดนตีแต่คราวเนี้ยเราเป็นคนที่ไปทำคนอื่นบ้าง รู้สึกสนุกแล้วก็ขอบคุณพี่โอที่แบบว่าค่ะ
อึดอัดนะ
ใช่พี่พี่โอก็แบบว่าคอยยุตลอดว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ทำอย่างนี้ไปเลย ไม่อย่างนั้นจะให้ใส่ผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็แบบพี่พี่โอก็ไม่ต้องใส่ผ้าถุงละเราสู้ได้ละอะไรเงี้ยค่ะอ่ะน้องพิมส่วนตัวเหรอคะ
แบบนี้แบบ
เป็นเป็นคนเฉยๆกลางๆค่ะกลางๆอ่ะน้องพิมน้องพิมนี่ค่ะ
โอเคค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเชนค่ะที่ให้โอกาสก็พิมพ์เป็นนักแสดงของเชนนะคะ ก็เรื่องนี้ก็คือแบบมีแต่รุ่นพี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้มาทำงานกับพี่ๆค่ะ แล้วก็พี่ๆก็จะคอยสอนคอยแนะนำเสมอค่ะ ก็สำหรับตัวละครก็จะมีความคือทุกคนจะมีความสาดไฟแบบความหลอกลวงใส่กัน แต่ตัวละครยาดาจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างเย็นแล้วก็แบบเป็นที่พักใจให้คนอื่นๆในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบชอบ
อะไรเนี่ย
ครับผมก็เป็นผมเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับพี่ๆทุกคนเลยเป็นเป็นครั้งแรกที่ทำงานด้วยกันเลยครับ ก็รู้สึกว่าเอ่อเหมือนผมได้ได้รับพลังจากพี่ๆหลาย ๆ คนโดยเฉพาะพิมพ์หรือว่าพี่สนเนี่ยครับเวลาเข้าฉากด้วยกันก็เหมือนแบบพลังงานมันแบบว่ามันมาแบบแรงมากเลยฮะผมกลับบ้านก็คือแบบพลังมันยังติดตัวผมอยู่เลยเลยครับใช่ครับไปปล่อยครับไปทะเลาะกับตู้เย็นต่อครับก็รับบทเป็นหมอเทพครับ เป็นเพื่อนกับอ่าหยดเทียนครับเป็นเพื่อนมายาวนานแล้วครับประทับใจครับ คือซีนแรกที่ผม
ถามนี่ยิ้มเป็นพิเศษเลยนะคะถามยิ้มพิเศษเลยนะคะ
ผมถ่าย
ดูให้ความสนใจเป็นพิเศษ
อยากถามนอกเรื่องไหมฮะ ครับอะไรนะครับ
เป็นยังไงบ้างสำหรับการเข้าฉากกับ
ก็ผมผมซีนแรกๆผมผมจำได้ว่าผมเข้ากับพิมพ์ คือผมจำความรู้สึกของ dialogue แรก ๆ ที่เขาพูดกับผมได้ครับ เหมือนพอพอเขาพูดอะไรเงี้ย ความรู้สึกเหมือนเพื่อนที่รู้จักกันมานานอ่ะมันแบบมันพุ่งขึ้นมาตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าแบบเขาทำการบ้านมาดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับแล้วผมก็เลยสบายไปด้วยเลยครับครับ
ค่ะ ก็ฝากไฟลวงด้วยนะคะ เป็นเป็นงานที่พวกเราทุกคนตรงนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนทีมงานทั้งหมดกันที่จะบอกว่าเราตั้งใจทำงานกันมากนะคะ แล้วเราก็อยากให้ไฟลวงเป็นละครที่ที่คนดูช่องอมรินทร์ช่อง สามสิบสี่ ได้ได้มีโอกาสได้สนุกสนานได้รับอรรถรสของการดูละคร แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็ได้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับแต่ละคนไปด้วย บางทีคำว่าประโยชน์มันก็มาในในสิ่งที่บางทีเราไม่ได้รู้ตัวหรือไม่ทันคิดเหมือนกัน ดูเพลินๆนะคะ แต่ว่า เก็บไปคิดแล้วเราอาจจะเราอาจจะเป็นตัวละครตัวใดตัวหนึ่งที่ยืนยืนอยู่แถวนี้ก็ได้ค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับเอ่อละครเรื่องแรกสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของอมรินทร์ทีวีนะครับช่อง สามสิบสี่ นะครับเอ่อเรื่องไฟลวงนะครับออกอากาศทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับเอ่อสามทุ่มครึ่งนะครับที่ดูฝากบอกไปบอกภรรยาได้
ได้ครับ
สามทุ่มครึ่งนะครับ
นะครับเปิดรอเลยครับสามทุ่มเปิดรอเลย
ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับเริ่ม สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะ